ดังนั้นเราก็จะมาดูพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสเป็นหลัก นะพระเจ้าทรงตรัสก็จะอยู่ในฉบับหลวงเล่มที่สิบสี่ อยู่ในฉบับหลวงเล่มที่สิบสี่นะ ข้อสองร้อยแปดสิบสอง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ปราสาทของอุบาสิกาวิสาขา ในพระนครสาวัตถี พวกภิกขุเถระ ที่เป็น มหาสาวกอัครสาวกเนี่ยก็มากรูปก็ได้ ให้โอวาท พร่ำสอนพวกภิกขุอยู่ บางพวกก็สอนสิบรูปบ้าง ยี่สิบรูปบ้างสามสิบรูปบ้างสี่สิบรูปบ้าง นี่ก็สังเกตว่า ภิกขุสาวกก็มีลูกศิษย์ ในระดับสิบ ที่บอกอย่างนี้หมายถึงอะไรเพราะว่าพระศาสดาเนี่ยเคยบอกว่าตัวพระองค์เองเนี่ย บริหารหมู่ภิกขุจำนวนหลายร้อย จะมีที่บอกถึงพระพุทธเจ้าพระนามวิปัสสีหรือพระเจ้าองค์ก่อนๆเนี่ย จะบริหารภิกขุจำนวนหลายพัน นั้นของท่านก็เป็นจำนวนหลายร้อย แล้วเราก็มาดูลูกศิษย์ของ ท่านที่มีลูกศิษย์อีกทีก็เป็นระดับสิบ สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคมีภิกขุสงฆ์ห้อมล้อมประทับนั่งกลางแจ้งในราตรี มีจันทร์เพ็ญ วันนั้นเป็นวันอุโบสถสิบห้าค่ำทั้งเป็นวันปวารณา นี่คือพระเจ้าทรงตรัส ในวันปวารณายังไม่ใช่วัน ที่ดอกโกมุทบาน ทรงเหลียวดูภิกขุสงฆ์ซึ่งนิ่งเงียบอยู่โดยลำดับ แล้วตรัสบอกภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย เราปารภในปฏิปทานี้เรามีจิตยินดีในปฏิปทานี้ เพราะฉะนั้นแลพวกเธอจงปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ยิ่งกว่าประมาณเถิด เราจักรออยู่ในเมืองสาวัตถีนี้แล จนถึงวันครบสี่เดือน แห่งฤดูฝนเป็นที่บานแห่งดอกโกมุท นี่ก็คือที่มาที่พระเจ้าทรงตรัสด้วยพระองค์เอง พวกภิกขุชาวชนบททราบข่าวว่าพระผู้มีพระภาคจักรออยู่ในเมืองสาวัตถี จนถึงวันครบสี่เดือนแห่งฤดูฝน เป็นที่บานแห่งดอกโกมุทจึงพากันหลั่งไหลมายังพระนครสาวัตถี รู้ละว่าพระเจ้าจะ ประทับที่เนี้ยไม่หลีกไปไหนเนี่ยตลอดหนึ่งเดือนจากวันปรนนาถึงวัน ดอกโกมุทบานเนี่ยก็เดือนหนึ่งพอดี นะ ดังนั้นในช่วงเดือนหนึ่งเนี่ยพวก ภิกขุ เถระทั้งหลายที่ กล่าวถึงเนี่ยก็ช่วยกันสอนหมู่ภิกขุ นะ แล้วก็ปรารภความเพียรกัน เดินจงกรมนั่งสมาธิ เป็นเวลาหนึ่งเดือน ระหว่างนั้นภิกขุ ที่อยู่เขตนอกๆออกไปได้ฟังข่าว ได้ทราบข่าวก็เริ่มทยอยเดินทางเข้ามา ก็เลยดูว่า เป็นลักษณะของการที่ลูกศิษย์ของพระศาสดาเนี่ยกลับเข้ามาพระศาสดา ในช่วงหลังออกพรรษา เข้ามาเคารพ ครูอาจารย์ของตน ก็มีพระศาสดาเป็นอาจารย์ นะ หรือที่ภิกขุก็จะเรียกว่าภันเต นะ แต่ก่อนที่พระเจ้ายังไม่ได้บัญญัติระบบภันเตอาวุโสเนี่ย นะพูดถึงภันเตก็จะมีพระเจ้านี่แหละนะ ภายในหนึ่งเดือนที่พากันพร่ำสอนอยู่เนี่ย ประพฤติปฏิบัติอยู่ ภิกขุก็รู้ชัดธรรมวิเศษ มากขึ้นนะกว้างขวางยิ่งขึ้นกว่าที่ตนรู้มาก่อน จากนั้น ก็ถึงวันสุดท้าย นะ พระผู้มีพระภาคมีภิกขุสงฆ์ห้อมล้อมประทับนั่งกลางแจ้งในราตรีมีจันทร์เพ็ญ เป็นวันครบสี่เดือนแห่งฤดูฝนเป็นที่บานแห่งดอกโกมุท วันนั้นเป็นวันอุโบสถสิบห้าค่ำขณะนั้นพระผู้มีพระภาคทรงเหลียวดูภิกขุสงฆ์ ซึ่งนิ่งเงียบอยู่โดยลำดับ จึงตรัสบอกภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย บริษัทนี้ไม่คุยกัน บริษัทนี้เงียบเสียงคุย ดำรงอยู่ในสารธรรม อันบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายภิกขุสงฆ์นี้เป็นบริษัทเช่นเดียวกับที่ ควรแก่การคำนับควรแก่การต้อนรับควรแก่ทักขิณาทาน ควรแก่การทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลก หาที่อื่นยิ่งกว่าไม่ได้ ภิกขุสงฆ์นี้ บริษัทนี้เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทที่เขา ถวายของน้อยมีผลมากและถวายของมากมีผลมากยิ่งขึ้น ภิกขุสงฆ์นี้บริษัทนี้เป็นเช่นเดียวกันกับ บริษัทอันชาวโลกยากที่จะได้เห็น ภิกขุสงฆ์นี้บริษัทนี้เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัท อันสมควรที่แม้ผู้คน เอาเสบียงคล้องบ่าเดินไป เดินทางไปชมนับโยชน์โยชน์ หรือเราต้องพกห่อเสบียงไปด้วยเพราะมันไกลก็สมควร